มีห้ากก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มะเขือส้ม มะเขือส้ม บ่ได้บักพริก มะเขือส้ม
ใช่
เด้ ต้นพริก มะเขือส้มมีสี่ต้น
คือสิฮู้ว่ามะเขือส้ม
เบิ่งใบมันติ หลอกมัน หอม
หอมซะ
หอม หอม หอม
แบบหลอกอีหยังวะ
ถือเนี่ย เดี๋ยวมันตก ขึ้นเนาะ เฮาขึ้นมันจะกินหมาก มันจะว่าซั่น หมดอีหลี มันมี
หอมจะเป็นจั่งใดไป ย้อนแสงบ่จัก
บ่ย้อนหรอก เคยถ่ายอยู่
ย้อนอยู่
ก็เลยเนาะ พอเลยเนาะ
พอแล้ว
มีเรื่องมันหลาย
พอไว้กินมื้อหน้า พอแจ่วเฮาบ่หลายมื้อนี้
กินบ่ขนาดนั้น กินน้ำอยู่บ่
หน่วยใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เอิ้นว่าบักม่วง
ม่วงบ่นัก
เบา
ม่วงบ่นัก ม่วงพะน้อง ม่วงบ่นัก พอแล้ว กินกับแจ่วกะปิ มันไม่เหนียวละ มันมีมีดปาดเนาะ ล้างแบบนี้เลยแล้วเนี่ย
ย่างไปเอามีดเพิ่นติ บ่ อยู่หน้าบ้านนะ ปีนี้เห็ดก็บ่ได้กิน
กินแต่หมากม่วง
นี่บ่ย้อนแสง เมื่อกี้นี่มัวเมาเว้ย
เล็บตัวต่ำๆ มันสิกินง่าย เปิดหอมแห้งไป เปียกหมดละ มันสิเปียกคักแล้ว
ไป พ่อ พ่อ
เนาะ กลางบ่เห็นแล้วเนาะ
อ๋อ พี่สิถือ
น้อยเดียว ล้างน้อยเดียวมันสิกิน มันก็สิอิ่มจะบ่ ล้างเบิดนี่มันก็สิอิ่ม
มา มาพี่
เปียกปะล่ะ
ทำได้หลักฐาน <laughs> กาย พ่อ พ่อ
มาหลักฐาน
แต่เสียดายมันดนถิ่มเนาะ เมือบ้านหน้าตอนเมือปลูกอยู่บ้านเนาะ กินกับข้าวได้อยู่ ถ้ามันสุก
กินแบบโหด โหดเหี้ยม ถูกป่ะ มันคนป่า มันมีมีดมีผามือถูกป่ะ ແລ້ວກໍເຂົ້າແກ່ນແລ້ວນີ້
ໂອ້ ສົ້ມ.
ຄັນເອົາເຂົ້າປາກສົ້ມລະ.
ແລ້ວທຸກຄົນມາກິນສົ້ມນຳກັນ.
ຄືວ່າຢູ່
ເຄີຍກິນຢູ່ທຸກປີ ບໍ່ຮູ້ຊິຂ້າໄປໃສຫາເພິ່ນສົ້ມ.
ກິນຈົນຮອດພຸ້ນນະ ປີໃໝ່ ແບບປີໃໝ່ນັ້ນພຸ້ນນະ ຖ້າເກີດ
ມັນຈະເປັນໄມ້ສາກົນກໍຍັງເປັນ ປີໃໝ່ລາວກໍເປັນ.
ແລ້ວມັນເປັນໃໝ່ ກິນປີໃໝ່ລາວ.
ປ່ອຍກ່ອນ ມືສັ່ນ ເປັນຕາກ້ອງບໍ່ໄດ້ດອກ ເບິ່ງຄັກ.
ໂອ້ຍ ເຈັບ ບໍ່ຫຼາຍ ເຈັບມື.
ຕີຫົວແມວຫຼາຍບໍ່ ເຂົາວ່າ.
ແມ່ນມັ້ງ.
ບໍ່ໄດ້ຕີດອກ ໜ່ວຍໃຫຍ່ເນາະ. ອັນໃຫຍ່ກໍໄດ້ ບັງໜ້າໄດ້.
ມັນກໍເກືອບ
ກໍໃຫ້ຊິເຮັດຄລິບຊັອດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຝາກຕິດຕາມຄລິບຊັອດ ຫຼືວ່າຄລິບຍາວກໍຊິເອົາລົງເລີຍເນາະ ເຮົາລົງທາງຕັ້ງ ເພາະວ່າປີທີ່ແລ້ວເຮົາໄດ້ຫຼາຍແສນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາຄລິບຊັອດລົງ ຄລິບກິນໝາກມ່ວງ ດຽວຊິມາລຶກຟື້ນຄວາມຫຼັງ
ຂ້ອຍນັ່ງກິນ
ຄວາມຊົງຈຳ.
ເຂົ້ານຳ <laughs> ທີ່ໄຫນກິນ
ກິນຈົນ
ກິນແຕ່ຕອກເສຍ
ກິນແຕ່ໝາກມ່ວງເນາະແຕ່ກ່ອນ ຜູ້ຕິດຕາມກໍຫຼາຍຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຜູ້ຕິດຕາມບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຂຶ້ນຮວບໆເລີຍ ແຕ່ມາຊ່ວງຫຼັງໆນີ້ບໍ່ຄ່ອຍປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າເປັນຫົວໆ ປີນີ້ມີແຕ່ໝາກຂາມ ມີແຕ່ໝາກມ່ວງ ເອົ້າ ປີນີ້ໝາກຂາມຊິໄດ້ກິນ ໝາກມ່ວງກໍຊິໄດ້ກິນແລ້ວປີນີ້. ໂອ້ຍ ຍອມແພ້ລະ ຕີໄດ້ແຄ່ໜ່ວຍດຽວ ເຈັບມື
ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ
ຈົນບວມ
ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.
สับเบิดถูกหลาย
ฝากติดตามคลิปยาวเด้อทุกคน ฝากช่องสาวหลานำเนาะ หาก็ได้1,000กว่าคนเนาะ สมัยแต่ก่อนเฮาก็ได้1,000กว่าคนแหละ มากินนี่แหน่หยังแหน่ก็ได้ว่าได้หมื่นกว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนคือเก่า